สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ วันนี้นำนิทานธรรมบทที่ปรากฏอยู่ใน หลักสูตรของการศึกษาภาษาบาลีระดับเรียนธรรมประโยคหนึ่งสองมาฝากกับท่านผู้ชมเป็นธรรมบรรณาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเนื้อหาในเรื่องนี้
เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือเป็นที่มาของพระสูตรสูตรหนึ่ง ซึ่งเราใช้สวดหรือ ใช้ในพิธีต่างๆของพี่น้องชาวพุทธในปัจจุบัน ถ้าหากว่าผมเอ่ยถึงบทสวดมนต์พระสูตรสูตรนี้แล้วหลายท่านจะร้องอ๋อเลยทีเดียวนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปโดยประมาณ เมื่อเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานจากพระศาสดาแล้ว ก็ปรึกษากันว่า พวกเราทั้งหลายควรที่จะออกไปปฏิบัติธรรม ตามสถานที่ต่างๆ หลังจากที่เรียนวิชา กรรมฐานจากพระศาสดาแล้ว เมื่อปรึกษากันเสร็จ ก็มุ่งเดินทางไปหาสถานที่ปฏิบัติธรรม จนกระทั่งครับมาถึงหมู่บ้านใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อชาวบ้านทั้งหลายเห็นภิกษุมากันเป็นจำนวนมากห้าร้อยกว่ารูป ก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ช่วยกันจัดแจงที่นั่งที่พักอาศัย แล้วก็เตรียมภัตตาหารมาถวายมีข้าวต้มอันประณีตเป็นต้น เมื่อถวายภัตตาหารพระภิกษุเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านทั้งหลายที่มาถวายภัตตาหารก็ถามพระภิกษุว่าท่านครับ ท่านจะพากันไปที่ไหนหรือครับ ฝ่ายพระภิกษุก็ตอบชาวบ้านว่าพวกอาตมา จะไปหาสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เหมาะๆสักแห่งโยม ชาวบ้านเมื่อได้ยินอย่างนั้น ก็เรียนพระเถระไปว่าท่านครับ ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วครับ นิมนต์อยู่ที่หมู่บ้านของพวกกระผมนี้แหละครับ เมื่อท่านอยู่ในที่นี้ พวกกระผมทั้งหลายก็จะได้มาทำบุญไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็สมาทานศีลรักษาศีลอยู่กับท่านนี่แหละครับ นิมนต์ท่านอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปที่ไหนนะครับ ฝ่ายพระภิกษุทั้งหลายเมื่อได้ยินอย่างนั้น ก็บอกญาติโยมไปว่าได้ ถ้าอย่างนั้นอาตมารับนิมนต์ ฝ่ายชาวบ้านก็พูดต่อว่าท่านครับ ที่ฝั่งทางโน้นนะครับไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก มีป่าใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปทั้งหลายเนี่ย ไปอยู่ที่ป่าข้างๆตรงโน้นนะครับไม่ไกลนะครับ หลังจากนั้นก็ ให้คนเนี่ยไปส่งพระที่ป่า ข้างหมู่บ้านแห่งนั้นเรียกว่าไม่ไกลจากหมู่บ้านเหล่านั้นนักนะครับ ฝ่ายพระภิกษุเมื่อไปถึงยังป่าแห่งนั้นแล้ว ก็มองหาที่ปฏิบัติธรรมและก็ที่พักที่เหมาะกับตนในที่นั้นนะครับจำนวนห้าร้อยรูปโดยประมาณแล้วแต่รูปใดจะจับจองตรงไหนจะปฏิบัติตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เรียกว่าภิกษุนั้นก็อยู่ณป่าแห่งนั้นนั่นเองครับ ฝ่ายพระภิกษุเมื่อหาที่อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ปฏิบัติธรรม ตามที่ตนเองได้เรียนมาตามอัธยาศัยของตนของตน แต่ว่าท่านผู้ชมครับ ที่ป่าที่หมู่ภิกษุมุ่งหน้าไปและอยู่เพื่อปฏิบัติสมณธรรมนั้น มีเจ้าของอยู่ก่อนแล้วครับท่านผู้ชม เจ้าของที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่ใครเลยครับ แต่ว่าเป็นรุกขเทวดาครับท่านผู้ชม ป่านั้นเป็นป่าใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับก็ต้องมีรุกขเทวดารักษาอยู่นะครับฉันใดก็ฉันนั้น เช่นเดียวกันครับที่ป่าแห่งนี้ มีเทวดาทั้งหลายอาศัยอยู่สิงสถิตอยู่ก่อนแล้ว เหล่าเทวดาทั้งหลายเมื่อเห็นพระสงฆ์มา ก็พากันคิดว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ทรงศีล เมื่อมาอยู่ในที่ของเราเนี่ย การที่เราจะพาครอบครัวพาญาติพี่น้องว่างั้นเถอะครับท่านผู้ชมครับอยู่บนที่สูงบนวิมานของท่านเนี่ยบนต้นไม้ แต่ภิกษุอยู่กับภาคพื้นดินเนี่ยไม่เหมาะแน่ เพราะฉะนั้น ก็จึงพากันลงมาอยู่ที่พื้นภาคพื้นดินนะครับท่านผู้ชม ผมเปรียบให้เห็นอย่างนี้ครับว่าเมื่อมาภิกษุมาที่บ้านเนี่ยเจ้าของบ้านจะอยู่บนบ้านไม่ได้ในขณะที่ภิกษุนั้นอยู่ใต้ถุนบ้านใช่ไหมครับ ก็ต้องลงมาอยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันไม่อย่างนั้นมันไม่บังควรเนื่องจากว่าพระภิกษุนั้นเป็นผู้ทรงศีลใช่ไหมครับ พร้อมกับปลอบใจกันว่าไม่เป็นไร พระคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ย ท่านคงจะมาอยู่แค่คืนเดียว ในวันพรุ่งนี้ก็คงจะไปละนะครับก็ปลอบใจกันและกันอย่างนั้น ฝ่ายภิกษุครับท่านผู้ชม พอรุ่งเช้ามาก็ออกไปบิณฑบาต พอบิณฑบาตเสร็จแล้ว ไม่ไปนะครับท่านผู้ชมกลับมาที่เดิมครับ เหล่าเทวดาทั้งหลาย เห็นพระภิกษุกลับมา ก็พากันคิดว่าไม่เป็นไร ในวันพรุ่งนี้ท่านก็คงจะไปปลอบใจกันและกันนะครับ พอวันรุ่งขึ้น พระสงฆ์ก็ออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านตามเดิม และก็กลับมาเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมไม่ไป เหล่าเทวดาก็ยังปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร คงจะมีศรัทธาญาติโยมนิมนต์พระสงฆ์พระคุณเจ้าทั้งหลายแน่ ท่านจึงกลับมาอีกครั้ง อดเอาหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านก็คงไปแล้วล่ะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ พอวันรุ่งขึ้น พระภิกษุทั้งหลาย ก็ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ไปครับท่านผู้ชม สรุปว่า เทวดาก็คิดว่าพระท่านจะไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยู่อย่างนั้น แต่พระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นเช่นเดียวกัน กาลเวลาได้ล่วงเลยไปจนลำดับครับท่านผู้ชมครับจนกระทั่งผ่านไปเกือบครึ่งเดือนครับท่านผู้ชม พระภิกษุก็ยังไม่ไป เหล่าเทวดาทั้งหลายคิดว่าเอ๊ะ ถ้าปล่อยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ไม่ดีแน่ เพราะการที่เราพาครอบครัวพาญาติพี่น้องมาอยู่กับภาคพื้นดินเนี่ยมันลำบากนะครับท่านผู้ชม เทวดาท่านคิดอย่างนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมลองนึกดูว่า มีบ้านแต่อยู่บนบ้านไม่ได้ต้องมาอยู่ที่พื้นแทน ต้องมาอยู่ที่พื้นแทนมันลำบากขนาดไหนเช่นเดียวกันครับเทวดาไม่สามารถที่จะอยู่บนวิมานของตนเองได้เพราะด้านล่างนั้นมีพระภิกษุอยู่ก็ย่อมได้รับความลำบากเป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นเทวดาทั้งหลายก็เลยปรึกษากันว่าเราต้องหาอุบายไล่พระภิกษุเหล่านี้ไปให้ได้ และเราจะไล่ท่านไปด้วยวิธีการใดล่ะครับ เหล่าเทวดาก็คิดได้วิธีการหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็คือทำเป็นผี ทำเป็นผีหลอกพระ บ้างก็แสดงตนเป็นผีหัวขาด บ้างก็ทำเสียงที่น่ากลัว หลอกหลอนพระภิกษุครับท่านผู้ชม ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับ ทั้งที่จงกรมของพระก็ไม่เว้น เรียกว่าทุกที่ที่เป็นที่อยู่ของพระนั้น เทวดาแสดง การหลอกหลอนทั้งหมดเลยนะครับ เหล่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อโดนผีหลอกอยู่อย่างนั้นครับท่านผู้ชม ความไม่สบายมันก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ไหนจะไม่ได้หลับ ไหนจะไม่ได้นอน ไหนจะต้องระแวงว่าวันนี้จะเจอผีที่ไหนหลอกบ้างตรงไหนบ้าง เหล่าภิกษุก็มาถามอาการกันและกันว่าท่านครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับท่าน บางรูปก็บอกว่าโอ้ ตั้งแต่มาอยู่ที่ป่าแห่งนี้ไม่สะดวกสบายเลย เมื่อคืนผมโดนผีหัวขาดหลอก ตรงที่จงกรมก็มี วันก่อนโน้น ผม พักอิริยาบถอยู่ตอนกลางวัน มีอะไรก็ไม่รู้เสียงน่ากลัวมากเลยนะครับ อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายเมื่อไม่ได้รับความสะดวกสบาย ท่านผู้ชมลองนึกสภาพดูว่าคนเราไม่ได้พักผ่อนนะครับ อาการจะเป็นอย่างไร ภิกษุก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อไม่ได้หลับได้นอนก็ไม่สบาย บางรูปก็เป็นโรคไอ บางรูปก็เป็นโรคจาม เมื่อเหตุการณ์เป็นอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ภิกษุทั้งหลายก็พากันคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เห็นทีจะไม่ได้การ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่ป่าแห่งนี้ มีแต่ความเดือดร้อนปฏิบัติธรรมไม่ได้เลย สงสัยที่แห่งเนี้ยเป็นที่พวกเราไม่ควรเข้ามาพึงเว้น เมื่อคิดได้อย่างนั้นก็ปรึกษากันว่าเราไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ เพราะว่าที่นี้เป็นที่ไม่เหมาะที่จะปฏิบัติธรรม เหล่าภิกษุทั้งหลายก็จึงพากันทิ้งป่าแห่งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ บอกญาติบอกโยมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าเมื่อเห็นหมู่ภิกษุทั้งหลาย เดินทางมาเฝ้า ก็จึงถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออยู่ในที่นั้นไม่ได้หรือ เหล่าภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในที่นั้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าทำไมเล่า ภิกษุทั้งหลายก็จึงเล่าเรื่องให้ฟังว่าตั้งแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายไปอยู่ที่ป่าแห่งนั้น โดนผีหลอกไม่เว้นแต่ละวัน บางวันเป็นผีหัวขาด บางวันเป็นเสียงที่น่ากลัว กลางวันก็ไม่ได้พักผ่อน กลางคืนก็ไม่ได้จำวัด ตามที่ต่างๆเนี่ยมีแต่สิ่งที่สยดสยองความน่ากลัวเกิดขึ้นตลอดเวลา ทำให้เหล่าข้า พระองค์เนี่ย ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ก็เลยพากันทิ้งที่แห่งนั้นมาเฝ้าพระพุทธองค์นี่แหละพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้นดีแล้ว ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอไปคราวนี้ พระพุทธองค์จะให้อาวุธไปด้วยไม่ต้องกลัวให้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อาวุธชนิดไหนหรือพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะให้อาวุธพวกเธอไป ซึ่งคำว่าอาวุธ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงนั้นหมายถึงบทคาถาบทนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะขึ้นต้นด้วยคำว่ากรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานี เคยได้ยินไหมครับ ก็คือบทกรณียสูตรเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับหรือที่เราเรียกกันว่าบทกรณีบทสั้นๆนี่แหละครับ เมื่อพระพุทธองค์ ได้สอนบทสวดมนต์แก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล้วว่า ให้เธอสวดตามนี้นะ และก็ทรงแนะนำต่อว่า เมื่อพวกเธอกลับไปแล้ว ก่อนถึงป่า ให้สวดมนต์บทนี้ เมื่อเข้าไปข้างในแล้วก็ให้สวดมนต์บทนี้ไปเรื่อยๆนะ ภิกษุทั้งหลายเมื่อได้เรียนมนต์จากพระพุทธเจ้าแล้วก็กลับไปที่ป่าแห่งนั้น ก็ได้ปฏิบัติตามตามคำแนะนำที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำก็คือสวดมนต์ก่อนที่จะไปถึงป่าและเข้าไปในป่าแล้วก็สวดมนต์อยู่อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม ฝ่ายเทวดาทั้งหลาย เมื่อได้ฟังเสียงบทสวดมนต์ของพระสงฆ์ทั้งหลายก็กลับได้สติ และเกิดจิตอันประกอบด้วยเมตตาทันทีครับท่านผู้ชม ต่างออกไปต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปทั้งหลายด้วยความเคารพ บ้างก็รับบาตรบ้างก็รับจีวร บ้างก็ถามโดยเอื้อเฟื้อว่าท่านครับเดินทางมาไกลปวดเมื่อยไหมครับ พากันนวดเฟ้นถวายแก่ภิกษุทั้งหลายนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหล่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อได้รับการต้อนรับจากเทวดา โดยเอื้อเฟื้อ และได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทวดาทั้งหลายด้วยจิตเมตตาซึ่งเกิดขึ้นจากพลานุภาพของบทสวดมนต์กรณียเมตตาแล้ว ภิกษุทั้งหลายเมื่อบรรยากาศ เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม ก็มุ่งหน้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมจนกระทั่งจิตดิ่งเข้าสู่วิปัสสนา กรรมฐานกันท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดภิกษุทั้งหลายจำนวนห้าร้อยรูปนี้ก็บรรลุ ความเป็นพระอรหันต์ในที่สุดครับ ซึ่งจากนิทานธรรมบทเรื่องนี้จึงสรุปครับท่านผู้ชมว่า คาถาบทกรณียเมตตาสูตรนั้น เป็นบทที่มีพลานุภาพด้านเมตตา เมื่อสวดเป็นประจำ ก็จะทำให้ผู้สวดนั้นเข้าในลักษณะที่ว่าอยู่กับคนคนก็ไม่ไล่หนี อยู่กับผีผีก็ไม่โกรธา อยู่กับเทวดาก็ปกป้องคุ้มครองรักษา เพราะฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแฟนรายการทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสมาสวดมนต์กันก่อนนอนโดยเฉพาะบทกรณียเมตตานั้นขาดไม่ได้นะครับอย่างผมได้สวดทุกคืน หรือวันไหนไม่ได้สวด ก็จะสวดบทอื่นแทนแต่มีบทหนึ่งที่ไม่เคยขาดเลยก็คือกรณียเมตตายสูตรนี่แหละครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาสวดมนต์กันโดยเฉพาะท่านที่กลัวผีทั้งหลายไม่ต้องกลัวครับให้ท่านสวดมนต์บทนี้เป็นประจำท่านจะไม่กลัวผีอีกเลยครับสวัสดีครับ